สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ได้เวลาย้าย อ้อยดำ อ้อยดำของ สาวน้อย ช่องน้อยทำสวน โตดีไหม โตดี อันนี้เราลองตัดเดี๋ยวกัน ตัดอีเนี่ยแบบเนี้ย ไหน เอามาลงนี่ นี่อันนี้ ตัดของจากต้นนี้นะ นี่ เอามาลงนี่ละ ที่มันแทงหน่อออกมาน่ะ ที่เป็นหน่อของอ้อยอ่ะ ใช่ป่ะเรียกเรียกหน่อเปล่า เนี่ย แล้วเราก็เอามาฝังไว้ท่อนหนึ่งแล้ว สาว สาวน้อยให้มาสามท่อนใช่ไหมโอ้ยฟิงมันเลอะเทอะเนี่ย ฮะ มันเลอะเทอะ นี่โอ้โหฟิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟิงเข้าบ้านเนี่ยต้องล้างเท้าเนี่ยดูสิดูดูนั่น เบ้อ อันนี้ เราก็ไปดูสาวน้อยของเรา เรียบร้อยแล้วต้นไหน ทีนี้ ปลูกในตะกร้า เนี่ยก็ได้ เอาลงตรงนู้น ก็ได้ เดี๋ยวเราจะย้าย เนี่ยเนี่ยได้อีกตั้งหลายต้นเห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเท่ากับเราได้มาทั้งหมดหก มีแตกออกมาอีกเปล่า มีตาแตกออกมาป่ะ ยังไม่มีเนาะ เนี่ย จะเอาท่อนนี้ เอาไปลง มองนู้นก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวเหลือไว้ใน นี้อันหนึ่งในตะกร้า ขุดแล้วนะ ขุดแล้ว อู้ละรากเยอะ อันนี้เราทำตอนเย็น เอา นี่ เราทำตอนเย็นเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวว่า เขาจะโอ้รากเยอะดีแท้ นี่อ้อยดำ สรรพคุณดีด้วย เอามาวางไว้ตรงนี้แหละ นี่ ไว้นี่แหละ อันนี้ไว้ในตะกร้า ย้ายละย้าย เดี๋ยวก่อน แข็งแรงดีด้วยนะเนี่ย สุดยอดไหม ขุดก่อน นี่ เอาลงเลย ดินร่วนซุยด้วยนะเห็นป่ะ ดินร่วนซุยดี นี่ชะอม อินตะไคร้ เอาออกก่อนบังบังจอ เดี๋ยวไปดูสาวน้อยปลูกมาแล้วเพราะฉะนั้น เราได้วิธีปลูก เราตั้งใจดูมากเลยเนี่ย เผือกของน้อยก็โตดีนะ เผือกอะ กระเจี๊ยบที่ให้มาก็โตดี เอ่อแล้วก็อะไรอีก อะไร แก้วมังกรยังหัวทิ่มหัวตำอยู่เลย <laughs> เอาวางไว้นี่ ตึ้งเห็นนะแค่นี้เอง เดี๋ยวเราก็เอาน้ำหมักปลามาใส่ ดูแล้วไม่มีปัญหานะการเจริญเติบโตเนี่ย เดี๋ยวเอาดินมากลบหน่อย แค่นี้เองเดี๋ยวสาวน้อยก็โตแล้วสาวน้อย สาวน้อย ปลูกผักเก่ง ไปดูช่องน้อยทำสวนกันนะจ๊ะทุกคน อุ้ยตาย อุ้ยหืมดูสิเนี่ย ทิ่มไปงี้มันจะติดไหมเนี่ย วะ ไหนดูสิถ้าทิ่มไปงี้มันจะติดไหมเนี่ย มีมีรากมันจะติดปะวะ โอ้ยตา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 ย เสียดายแทะ อึ๊บอ่ะกดลืมใส่ถุงมืออีก อย่าว่ากันนะ <laughs> นี่ เดี๋ยวบำรุงด้วยน้ำหมัก เอาดินมากรบ อันนี้ เอาไว้ในตะกร้าเดี๋ยวจะต้องไปวาง มองไหนมองนี้เขาโดนแดดไง มองนี้โดนแดด เวลาฝนตกก็โดน ด้วย มีอะไรมั่งเนี่ย เอาโน่นเอานี่มาจิ้มมาปักไปทั่วหมดเลยนี่กระชงกระชาย อันนี้ สับปะรด <laughs> เอามาจิ้มไว้ อันนี้กิ่งมะตูมแขกเอามาทิ่มไว้มะตูมแขกนี่ตัดปักชำได้นะดูมะตูมแขกซะก่อนนี่นี่ เห็นไหม เป็นเมล็ดพันธุ์เนี่ยเป็นร่วงตัวไหนที่มันก็ขึ้น เนี่ยเนี่ยมะตูมแขกเนี่ยตัดกิ่งปักชำก็ติดง่าย เนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ยตัดกิ่งปักชำทั้งนั้นเลยมะตูมแขก อันนี้ก็กิ่งปักชำเนี่ยไอ ชะอมเนี่ยตัดกิ่งมาปักไว้ ทีนี้รอกินอ้อย สรรพคุณดีสรรพคุณเป็นยา แก้จุกเสียด แก้ไอ อะไรอีกเยอะแยะ ไปหาอ่านเอา <laughs> ทีนี้รอลุ้นนะจ๊ะ ได้อ้อยดำมาแล้ว ก็จะขยายได้ไม่รู้จบแล้วทีเนี้ย อืม เดี๋ยวกระถางนี้จะไป เอาไว้มองไหนดีนะ หรือจะย้ายออก จะได้มีอ้อยกินเยอะๆไม่ย้ายไปหม่องนู้นดีกว่ามะ เนาะ กิ้งกือกิ้งกือใครเคยเห็นกิ้งกือไหมจ๊ะเนี่ยเอากิ้งกือนะเอาถ่ายคลิปได้นะกิ้งกือเห็นกิ้งกือไหม เนี่ยถ่ายถ่ายคลิปได้นะ จะบอกให้ ย้ายไปนู่นหน่อยดีดีปะ เอาไงดี โอ๊ย เอาไว้ในนี้สักกระถางดีกว่า ต้องหาหม่องนะ หาที่ไว้ให้โดนแดด จะได้มีอ้อยกินนะจ๊ะสาวน้อย ร้องเพลงอย่างเพราะเลยสาวน้อยอ่ะ น้อยทำสวนนี่ร้องเพลงเพราะมากนะทุกคน She is born to be อ่ะ เกิดมาเพื่อเป็นนักร้องได้ เป็นนักร้องได้เลยแหละ เป็นนักร้องแน่ๆ <laughs> ร้องเพราะมาก เราก็ชอบร้องเพลงแต่เราร้องไม่เพราะ เนี่ยพกมาแต่ไม่ได้ใส่นะคะ ไอ้แม่บีปลูกผักเดี๋ยวเดี๋ยวกัน เดี๋ยว เอาขาตั้งออกก่อน ดูหอมแย้มแม่บีปลูกผักซะก่อนร่วงมาแล้วไปไหน อ้าว นี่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 ที่เห็นเห็นนี่คืองอกมาแล้วนะจ๊ะ แต่ทำไมมันวองวองแวงแวง ไม่เป็นไร โตอยู่กับหญ้าเนี่ยเนี่ย เนี่ยหญ้าอ่อนๆเนี่ย แต่เห็นใบหยิกๆใบหยักๆนี่ หอมแย้มแม่บีปลูกผักไปดูแม่บีปลูกผักกันนะจ๊ะทุกคน น้องบีปลูกผักเก่ง แล้วก็ ถ้าใครสนใจกระท่อม ไปติดต่อซื้อ กับน้องบีได้เลยนะ นี่ น้องบีเขามีประสบการณ์ปลูกกระท่อมยี่สิบปีนะคะ ไปดูได้วิธีการปลูกต่างๆเนี่ย เห็นไหมหอมแย้ หอมแย้ ปล่อยให้โรยไปตรงเนี้ยเดี๋ยวอันไหนไม่ใช่เอาออกอย่ามาอยู่กับแม่บี เดี๋ยวต้องคอยเอาออกนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาเก็บ อุ้ยก้มมากไม่ได้เจ็บหลังอีก เท่าแล้ว อันนี้มะนาวแป้นดอกพิเศษ เอามาจิ้มไว้ จำได้ จำได้ โอ้ ก้มๆเงยๆมากไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ยเป็นไงจ๊ะ น่าจะได้เวลาแล้วเนี่ยฮะ กล้วย กล้วยไข่ โอ้ น่าจะได้เวลาละ อุ้ยเดี๋ยวต้องเอาขึ้นปกแล้วเนี่ยนี่ ฮะเอาขึ้นปกคลิปหน่อยละ นะกล้วยไข่ เวลาทำอะไรก็เอาขึ้นปกคลิปไว้นะพวกเรา รู้ไหม อย่างที่บอกอะถ่ายคลิปสั้นแล้วเอาขึ้นปกคลิปเอาไว้ทุกคลิปเลย เออทุกต้นเลยเนี่ยมีต้นไหนก็ขึ้นปกคลิปไว้ เดี๋ยว มีอะไรให้ดูอีก นี่ต้นไหน ใช่เงาะป่ะไม่รู้ปลูกนู่นปลูกนี่กินอะไรแล้วก็ชอบชอบเอามาแบบ ฝังฝัง พลิกพลิกเก็บไปแล้ว พี่หนุ่ยออกกำลังกายทุกวันทุกเย็น อันนี้เวรอลุ้นนะอันนี้เป็นกิ่งของอะไรไหม อันนี้เป็นกิ่งมะนาวของทูลเกล้าเนี่ย เนี่ย กิ่งมะนาวทูลเกล้านะ ที่เราตัด กิ่งตัดเข้ามาแล้วก็จิ้มเนี่ย เนี่ย เนี่ยตัดแล้วก็มาทิ่มไว้ มะนาวทูลเกล้าไร้เมล็ด สุดท้ายเราเหลือสองต้น <laughs> ป๊าป๊าเราซื้อมา อืมต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ใบหงิกใบงอเนี่ยเดี๋ยวต้องตัดยอดเขาเนี่ย อะไรที่มันหงิกหงิกงอก็ตัดออกซะ อันนี้เพิ่งจะเอาน้ำหมักมาใส่ไว้อีก ดินมันแน่นไงเราเลยต้องเอาพวกน้ำหมักมาช่วยย่อยดิน น้ำหมักสารพัดน้ำหมักอะมาใส่ อันนี้มาปักไว้ยอดยอยอต้นยอนี่ตัดยอดมันนี่ ตัดยอด ยอดยอแล้วไปจิ้มไว้ ยอดยอก็ขึ้นนะนี่ ตัดยอดมาทิ่มไว้สองยอดนี่ มีอะไรตัดตัดแล้วจิ้ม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 ไว้ มะกอกฝรั่งเยอะเลยนี่ น้องกระต่ายที่บริษัทที่ชอบกินมากเนี่ย ชอบไหมชอบชอบไหมจ๊ะน้องกระต่าย หิวเห็นแล้วหิวไหมจ๊ะที่ต้นนี้โตแล้วเนี่ย เขาอยู่ติดกับเนี่ยอยู่ติดกับดินนะเนี่ยอยู่ติดกับพื้นดิน รากน่าจะหากินแล้วเหมือนกับต้นกล้วยนี่แหละ เนี่ยอันนี้วางในบ่อซีเมนต์แต่ว่าติดกับดิน น่าจะราก หลุดจากวงบ่อ ทะลุออกไปหากินแล้ว ต้นก็เลยโตนี่ โอ้โหดูสิ มะกอกฝรั่ง เดี๋ยว นี่ นี่ เดี๋ยวค่อยเก็บ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกคน รับรองได้ความรู้ แน่นอน เป็นไงจ๊ะสิริรัตออร์แกนิกการ์เด้นโสมสิรินี่ตัดแล้วทิ่มไปทั่วเลยเนี่ย เด็ดเด็ดกิน เนี่ยปักชำง่าย อะไรที่ปักชำง่ายๆ เอาไปจิ้ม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 ไว้เราก็จะมีกินเนี่ย เนี่ยเก็บยอด เก็บยอดโสม เก็บยอดอ่อมแซบงี้ เก็บนี่ เก็บยอดคะน้าเม็กซิโก เก็บยอดผักบุ้งนี่ เก็บยอดผักบุ้ง แล้วก็เก็บ นี่ใบมัน เนี่ยยอดมันอ่อนๆ เนี่ย กินเหมือนผักบุ้งเลยแกงส้มอร่อยจะตาย แล้วก็ยอดนี้ ผักโขมเอามารวมกันไปผัดน้ำมันหอย อุ้ยมีกินตลอดเลย จริงๆพวกเราเนี่ย ถ้าปลูกอะไรที่มันกินได้เก็บผักผัดรวมนี่มโรหยะ ของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์เห็นไหม นี่เขาจะมีเขาจะเป็นตระกูลเดียวกับปอ ปอกระเจา นี่ฝักของเขา เนี่ยเดี๋ยวพอแก่ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ พอเป็นเมล็ดพันธุ์เสร็จแล้วโรยๆตรงไหนก็ได้ ขึ้นหมดอะ ผักพระราชาที่มีโภชนาการที่สูง ญี่ปุ่นเอาไปผสมทำ เอ่อ เส้นบะหมี่ ญี่ปุ่นเอาไปใช้อันนี้มันเห็นบอกว่า ต้นกำเนิดอยู่ประเทศอียิปต์ พอดีเราไปอ่านเจอไง โตเร็วๆนะ สาวน้อยสาวน้อยทำสวน โอ้เอาอีกแล้ว <laughs> ร้องเพลงนี้อีกแล้วเฮ้ยร้องท้ายๆคลิปนี่ไม่มีใครเนี่ย <laughs> ไม่มีใครดูหรอกร้องเพลงร้องเพลงอะไรก็ได้เวลาทำคลิปก็ทำให้แบบเดี๋ยวต้นต้นคลิปเสร็จให้มันจบๆไปที่เหลือไหลครับไหลเก็บไหลเก็บโฆษณา <laughs> ทำคลิปมันต้องนะแหมเราต้องแบบต้องฉลาดในการทำช่องหารายได้ นี่ถ่ายไป ต้นคลิปทำอะไรขึ้นหัวข้อแล้วก็ทำให้มันเสร็จๆไปซะให้เสร็จอย่างรวดเร็วเขาจะได้ไม่มาว่าเราแบบโอ๊ยพูดมากเยินเยอะเมื่อไหร่จะเข้าเรื่อง <laughs> ของเราเอ้ยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมนะต้นต้นคลิปเนี่ย ที่เหลือก็ไหลครับไหลเก็บโฆษณา <laughs> อุ้ยตายแล้วคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ อ่ะเก็บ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 นี่เมล็ดพันธุ์ฟูหมัก เอาเก็บเก็บเดี๋ยวมาเก็บนะจ๊ะ เห็นเมล็ดพันธุ์ไหม เนี่ย เนี่ยนี่เมล็ดพันธุ์ฟูหมักเห็นไหมจ๊ะทุกคน ใครที่ยังไม่เคยเห็นเมล็ดพันธุ์ฟูหมักดูไว้ เดี๋ยวเราก็จะเก็บใส่นี่แหละ อู้เยอะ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  เยอะดีเดี๋ยวเก็บก่อนนะจ๊ะ อืมดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะทุกๆคน การจะตกเด็ดขาดเลยตอนเนี้ยกินวิตามินซีวิตามินดี อาหารเสริมอะไร มีกินกินเข้าไปวิตามินซีเนี่ยกินเยอะๆหน่อยจะกินจากผลไม้รากไม้ก็ต้องกินเยอะๆแต่ถ้ากินแบบว่าที่ อ่าของยี่ห้อแบรนด์ที่ร้านขายยามีทุกอ่ะมีทุกร้านน่ะเอางี้ดีกว่า แม้แต่ในร้านขายยาของโรงพยาบาลก็มี วิตามินซีของยี่ห้อพูดไปเลยแล้วกันของ Blackmore <laughs> ฮะวิตซี Blackmore อะไรเงี้ยเมกะอะไรเงี้ยนั่นแหละ กินเข้าไปพันมิลลิกรัม ถ้าวันวันหนึ่งเราไม่สามารถที่จะกินพวกผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงๆได้ทุกวัน กินวิตามินซีเม็ดนี่แหละดีที่สุด เพราะเราก็กินมาตั้งแต่อายุยี่สิบเก้าแล้วจนถึง จะห้าสิบสี่แล้วเนี่ยยังไม่เคยเป็นหวัดกับเขาเลยเนี่ยมีมีจามฮัดเชยฮัดเชยมีน้ำมูกแต่ไม่เคยมีไข้ไม่เคยเป็น ตอนนี้ตั้งแต่มีโควิดระบาดกิน สองพัน มิลลิกรัมเลยอ่ะ นี่คือเรื่องจริง วิตามินซีมันจะสลายออกเร็วมากนะมันไม่มีสะสมนะ เห็นป่ะคือเห็นหมอพูดไหม หมอบอกให้กินวิตามินซีใช่ไหมให้กินวิตามินซีพันมิลลิกรัมสองพันมิลลิกรัมบางหมอนี่ให้กินสามพันมิลลิกรัมเลยได้ยินไหม เห็นป่ะที่ออกเอ่อทีวีอ่ะแล้วบอกให้เราพวกเราอ่ะกินวิตามินซีกันน่ะ นั่นน่ะ แล้วหมอพูดถูกมากเลย เพราะวิตามินซีมันช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับเราจริงๆแต่หมอคุณหมอที่รักษาเขาจะไม่พูดเรื่องอาหารเสริมนะ ใช่ไหมสังเกตไหมหมอที่รักษาเขาจะไม่พูดเรื่องอาหารเสริม จุจุ ผิดสัญญากับบริษัทยา <laughs> เดี๋ยวยาขายไม่ได้ ขืนบอกให้คนป่วยไล่คนป่วยไปกินอาหารเสริมแล้วยาจะขายได้ไง <laughs> ถูกต้องป่ะ เดี๋ยวโดนเนี่ยเดี๋ยวโดน <laughs> ไปละดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะทุกๆคน แค่นี้นะ